بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับนักเรียนชั้นม.1 นะคะ เราจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ กับคุณครูฮาบิบะห์นะคะ และหนังสือที่เราจะใช้ก็คือหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ หน้าปกขึ้นอยู่นี่เลย ชื่อหนังสือ Access 1 นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่มีทั้งแบบฝึกหัดนะคะ grammar แบบฝึกฟังต่างๆนะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ เราจะเรียนหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกัน และครูจะให้นักเรียนนั้นมีสมุดนะคะ และมีแบบฝึกหัดควบคู่กันไปนะคะสำหรับในวิชาภาษาอังกฤษเราจะเรียนอะไรบ้างครูอธิบายให้ฟังค่ะ วิชาภาษาอังกฤษม.1 นะคะ เราจะเจอครูว่า3คาบต่อสัปดาห์ 1.5 หน่วยกิตนะคะ จะเรียนทั้งการอ่าน ฟัง พูด เขียนนะคะ และครูว่าจะเสริมด้วยการใช้เทคโนโลยีในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ทั้งการทำแบบฝึกหัดออนไลน์ การดูคลิปต่างๆนะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ เราจะได้เรียนรู้ทั้งวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมของชาวต่างประเทศนะคะ เราเปรียบเทียบกันและเราลองมาเขียนมาคิดวิเคราะห์และได้ใช้ภาษาร่วมกันค่ะ การเรียนวิชาภาษาอังกฤษนั้นมีเนื้อหาใดบ้างนะคะ เดี๋ยวครูบัสจะพาเข้าไปดูเลยค่ะ สำหรับการเรียนในภาคเรียนที่ 1 นะคะ จะเรียนทั้งหมด 6 unit นะคะ เริ่มจาก Starter Unit นะคะ unit ที่ 0 นะคะ 1 School Days unit ที่ 2 My Favorites สอบกลางภาคนะคะ unit ที่ 3 My Home My Castle unit ที่ 4 Strong Ties และ unit ที่ 5 The Animal Kingdom ตามด้วยการสอบปลายภาคนะคะ ซึ่งแต่ละ unit เนี่ยจะมีการเก็บคะแนน self check คะแนนความเข้าใจ คะแนนแบบฝึกหัดการฝึกฝนต่างๆนะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ หวังว่านักเรียนจะพิชิตเกรด 4 วิชาภาษาอังกฤษไปได้นะคะ
Be prepared การเตรียมตัวก่อนเรียน 5 tips for getting success in learning English online from your home and online practice. Set your mind to intend to study, and you are. Prepare your stationery, such a book, notebook, pen, and others. Learning and sharing together. Practice and present assigned work on time.
Start with Bismillah, end with Alhamdulillah. Thank you for watching video. Hope to see you again. Wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.